สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพหรือ โอเคแฟนคลับ ดอท คอม ครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่พี่โอพูดขึ้นหลังจากที่ได้ชมภาพยนตร์ไทยของค่ายสหมงคลฟิล์มเรื่องเทอมสองสยองขวัญ ซึ่งเข้าฉายในประเทศไทยตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมๆกับหนังอีก สามสี่ เรื่องนะครับ แฮร์รี่พอตเตอร์ เมื่อวานลืมพูดไป แฮร์รี่พอตเตอร์ภาคสอง The Bad Guys แล้วก็ In the Wake หนังญี่ปุ่น แล้วก็หนังที่มีรอบพิเศษไปแล้วคือ Jackass Forever ฉายแค่บางโรงเท่านั้น เมื่อวานนี้ทำคุยเรื่อง The Bad Guys ไปแล้วนะครับ เพราะว่าดูเป็นเรื่องแรก และเรื่องนี้พี่โอดูเป็นเรื่องที่สอง ปรากฏว่าคนเต็มไปหมดเขาบอกว่าหนังเรื่องนี้มีคนดูมากที่สุด มาก มากที่สุดในในรอบวันฉายวันแรกของทุกเรื่องที่ฉายในวันพฤหัสนั้นนะครับ ก็แต่ก็ยังไม่มากเท่าพี่มากภาคสาม อาจจะมากกว่าหมอปลาวาฬนี่สองโปสเตอร์นี้เพิ่ง เพิ่งได้หลังจากที่หนังออกจากโรงไปแล้วนะครับ ก็คือไปแกะมา <laughs> แล้วเรื่องเทอมสองสยองขวัญยังไม่ได้รับการสนับสนุนโปสเตอร์พี่โอก็ต้องใช้โปรแกรมตัดต่อของ TikTok แทนนะครับ ก็ห้าเรื่องนี้ดูเรื่องนี้ไปเป็นเรื่องที่สองแล้วคลิปนี้ที่พี่โอจะคุยก็จะขอคุยเป็นคลิป ไม่เชิงรีวิว มันเหมือนจะคุยถึงความเห็นส่วนตัวเรื่องเกี่ยวกับผีเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ และเปรียบเทียบกับสิ่งที่ได้เห็นจากภาพยนตร์ เพราะฉะนั้นพี่โอคงจะต้องสปอยจุดสำคัญคือสปอยเรื่องผีในหนังนะครับ ใครที่อยากจะไปดูหนัง กำลังตั้งใจจะไปดูและไม่อยากเสียอรรถรสไม่อยากรู้เนื้อเรื่องก่อนไม่อยากรู้ว่าผีจะเป็นยังไงคลิปนี้ยังไม่ต้องดูนะครับไว้ไปดูมาแล้วแล้วค่อยกลับมาคุยกันคลิปนี้พี่โอสปอยแต่ว่าคงจะไม่สปอยแบบเล่าเรื่องให้ฟังว่าเรื่องเป็นยังไง ก็ก็ต้องมีบ้างนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องสั้น แต่จะพูดเจาะจงไปถึง ความเชื่อเรื่องผีแล้วก็อาจจะรีวิวหนังเล็กน้อยแต่เน้นเน้นไปทางผีมากกว่านะครับเอาก่อนอื่นคุยเป็นรีวิวเล็กน้อยสามเรื่องเนี้ย ยาวมากเลยยาวประมาณสองชั่วโมงรวมกันนะครับสองชั่วโมงกว่า ก็ถ้าดื่มน้ำก็ต้องดื่มน้อยๆนะครับหรือไม่ก็คอยหาทางออกตอนที่ใกล้จะหมดตอนใกล้จะหมดตอนแล้วรีบเข้าห้องน้ำกลับเข้ามาเนี่ยยังพอที่จะปฏิปต่อเรื่องได้เพราะว่าเรื่องเพิ่งจะปูเรื่องต่อไปเท่านั้นเองนะครับหนังแบ่งเป็นสามเรื่องสามผู้กำกับก็ดีเหมือนกันเปรียบเทียบให้เห็นกันไปเลยว่าผู้กำกับแต่ละคนเนี่ยสไตล์ต่างกัน อย่างไร และใคร จะถูก ชื่นชอบรสนิยม การกำกับของผู้กำกับคนไหนนะครับพี่โอไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนที่จะดูไม่ได้จำชื่อทีมงานและนักแสดงแต่พี่โอจำนักแสดงได้แค่สามคนนะครับก็ คนละเรื่องทั้งนั้นเลย เรื่องแรก เรื่องแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ผีที่มาปรากฏตัวใน ในการซ้อมเชียร์ ที่สถาบันมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งปีหนึ่ง เรื่องที่สอง เป็นผีในหอพัก เรื่องเอ่อมหาวิทยาลัยอีกแห่งหนึ่งนะครับเรื่องที่สาม ก็เป็นเรื่องผี ที่ตึกคณะซึ่งพี่โอเคยเรียนที่มหาวิทยาลัยมหามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธวิทยาเขตบางแสน ก็มีเรื่องผีเยอะ และเรื่องที่เห็นในหนังเนี่ยก็เป็นเรื่องเล่าเรื่องเรื่องเล่าเล่าสู่กันฟังที่เราได้ยินต่อๆกันมาไม่ได้เกิดที่มหาวิทยาลัยเราของเราก็มี แต่ ตอนนี้พี่โอว่ามันก็ปะปนกันไปหมดแล้วล่ะก็คือเรื่องเล่าจากที่นู่นที่นี่ที่นี่เอามาออกสื่อทางอินเทอร์เน็ตบ้างทางวิทยุบ้างทางอะไรบ้างแล้วก็ประติดประต่อบางเรื่องก็เอาไปขยายเป็นเรื่องอื่นเรื่องใหม่ รวมกันทั้งเรื่องที่ได้เจอมาจริงและก็ทั้งเรื่องแต่ง นะครับก็ ในหนังเขาก็บอกแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นตัวละครสมมุติขึ้น ไม่ต้องการพาดพิงหรือทำความเสื่อมเสียให้กับบุคคลหรือสถาบันใดๆทั้งสิ้นก็ให้เราคิดว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องแต่งแต่ใครจะมีความเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงก็เป็นวิจารณญาณของแต่ละคนนะครับตัวพี่โอเองเป็นคนที่ไม่กลัวผี ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นคนที่เชื่อเรื่องผีหรือไม่ พี่โอแบ่งใจเป็นสองข้างก็แบ่งครึ่งๆอ่ะก็คือหมายความว่า เชื่อว่าสิ่งที่เราไม่เคยเห็นไม่ใช่ว่ามันจะไม่เป็นจริงอันนี้คือสิ่งที่พี่โอเชื่อ เพราะฉะนั้นพี่โอจะไม่รู้เลยว่าผีมีจริงหรือไม่จริง และ พี่โอเชื่ออย่างหนึ่ง คือว่าถ้าเราเห็นผีจริงถ้าเราเป็นคนเห็นผีไปแล้วเราจะไม่รู้ว่าสิ่งนั้นหรือคนนั้นคือผี อันนี้เป็นความเชื่อของพี่โอ ว่าถ้าผีมีจริง เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ ก็เรายังไม่ได้พูดว่าผีไม่มีจริงก็คือเนื่องจากเป็นคนไม่กลัวผี คนเห็นผีนี่มีอยู่สองลักษณะนี้พี่โอเริ่มสปอยเนื้อเรื่องของภาคเรื่องแรกแล้วนะ คนเห็นผีมีอยู่สองลักษณะคือ เห็นผี แล้วกลัวผี คนแบบนี้น่าสงสารมากชีวิตจะเป็นโรคซึมเศร้าจิตตกเหมือนน้องเมษามิวสิก ในเรื่องแรก พี่โอ เข้าใจคนแบบนี้คนที่ รู้เห็นมีลางสังหรณ์มีจินตนาการอะไรล่วงหน้าหรือปัจจุบันโดยที่คนอื่นเขาไม่เห็นด้วยเนี่ย จะมีอาการ ไม่ค่อยสบายตัวไม่ค่อยสบายใจอยู่ตลอดเวลาแล้วอาจจะมีเพื่อนปรับทุกข์แค่คนสนิทกันแค่บางคนเพราะว่าเขาก็อายเขาก็เห็นว่าใครๆก็มองเขาเป็นคนแปลกประหลาด แต่กับอีกคนประเภทหนึ่ง เป็นคนเห็นผี แต่ ไม่สนใจ อยู่ร่วมกับมันเพราะชีวิตนี้ก็ต้องเห็นผีไปตลอดชีวิตอยู่แล้ว ก็คือเพื่อนของน้องเมษาในเรื่องนี้ นี่นี่เป็นเรื่องแรกที่พี่โอชอบตั้งแต่แรกเลยคือเอาคนเห็นผีสองลักษณะมาเจอกันปกติปกติแล้วหนังแต่ละเรื่องจะเอาคนเห็นผีแต่ละประเภทเห็นผีแล้วกลัวผีเห็นผีแล้วไม่กลัวผี มีอีกเรื่องนึงก่อนหน้านี้นะครับเพิ่งได้ดูคู่หูสามเหลี่ยมล่าปีศาจนั่นก็เป็นคนเห็นผีที่กลัวผีแล้วก็มาเจอคนเห็นผีที่คนไม่เห็นผีแต่รู้สึกถึงผีและไม่กลัวผีมาจับคู่รวมกันแล้วก็ปราบผีอันนั้นเป็นหนังที่พี่โอชื่นชอบและอีกเรื่องนึงก็อะไรนะหนังเกาหลี ที่เพิ่งจะได้ดูเกาหลีหรือจีนเอ่อภารกิจรักด้ายแดง นั่นก็เป็นเรื่องของคนเห็นผีเหมือนกัน แล้วก็มีอีก มีอีกมีอีก จำไม่ได้แล้วถ้าถ้าพี่โอนึกอะไรเพิ่มเติมออกพี่โอจะไปเขียนไว้ในคำบรรยาย description เพิ่มเติมนะครับ เรื่องแรกนี้ทำให้พี่โออินมาก ชอบมาก ถึงจะมีคือคือชอบทั้งตัวละครที่เป็นนักศึกษา ทั้งตัวของเมษาคือมิวสิกเองมิวสิก บี เอ็น เค นะครับ แล้วก็เพื่อนคนอื่นๆพี่โอจำชื่อไม่ได้ และบุคลิกลักษณะของตัวละครน้องใหม่ทั้งหลาย กับตัวละครที่เป็นรุ่นพี่เราจะเจอรุ่นพี่ที่เข้มงวดแบบเนี้ยเสมอในมหาวิทยาลัย ไม่ฟังอะไรเลยแล้วก็กลัวว่าถ้ามีคนหนึ่งทำอะไรแตกต่างคนอื่นจะทำตามกันไปหมด แต่เขาก็ต้องทำอย่างนั้นต้องรักษาบุคลิกแบบนั้นไว้อันนี้เราก็เข้าใจเขาหลังจากที่เราขึ้นปีสองปีสามแต่ปีแรกเราจะไม่เข้าใจเขา เขาก็ไม่คิดว่าน้องเป็นอะไรมากเพราะน้องทั้งทั้งที่น้องเขาเห็นผีแล้วน้องเขาก็เกิดอาการหลอนมากมายอันนี้พี่โอไม่เล่าต่อแล้วนะ แต่เขาบอกว่าเรื่องนี้พี่โออินมากชอบมาก มีจะไม่ชอบก็คือรูปร่างลักษณะของผีที่ดูแล้วมันไม่น่ากลัวเลยครับมันเหมือนแบบมันก็เหมือนคนแต่งหน้า แล้วก็ <laughs> มามาอยู่มิติ Inception อยู่ข้างบนแล้วแล้วผีมีจำนวนมากขนาดนั้นเนี่ยคือมหาวิทยาลัยนั้นคนตายมากขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงมารวมตัวกันทั้งกองเชียร์ได้ขนาดนั้น นี่เป็นเรื่องที่แปลกก็ก็หักตรงนี้นิดเดียวแต่ความชอบของเรื่องนี้ชอบที่สุดพี่โอให้เก้าเต็มสิบ ในเรื่องแรกนะครับแล้วพอดูหนังจบเนี่ยออกมาคุยกับน้องๆ พนักงานและผู้ชม คนอื่นที่ได้ชมแล้ว ทุกคนมีความเห็นตรงกันหมดเลยว่าชอบเรื่องแรกที่สุด ส่วนเรื่องที่สอง ชอบเจมส์ธีรดลมากที่สุดคนนี้พี่โอชอบตั้งแต่ฉลาดเกมโกงชอบตั้งแต่ เอ่อ โฮมสเตย์ใช่ไหม ชอบมากและปีหน้าเราจะได้ดูสิบสามหมูป่าเป็นโค้ชเอก เจมส์ธีรดลเล่นคู่กับเชอปางเรื่องโฮมสเตย์และ อีกเดือนหน้าเราก็จะได้ดูเชอปรางเล่นหนังผีอีกเรื่องนึงนะครับแหมเสียดายน่าจะฉายชนกันไปเลย เรื่องนี้ พี่โอ เนื้อเรื่องไม่ชอบเลย ที่ หมอเออผี มาอาละวาดกับคนที่ไม่รู้อิโหนอิเหนอะไร ตัวเองแค่จะมาหาหาของซึ่งเป็นผีที่ยึดติดกับ ทรัพย์สมบัติคือสิ่งนอกกายนะครับนี่แค่เพราะเรื่องก็เป็นไปไม่ได้แล้วแต่เรื่องนี้ ถ้าไม่ได้เจมส์ธีรดลจะ พี่โอจะไม่สนใจเลยจะคิดว่าไม่มีความน่าสนใจใดๆต้องโคได้ขนาดเจมส์นี่แหละในดารารุ่นเดียวกันพี่โอชอบเจมส์ธีรดลที่สุดแล้วนะครับรุ่นเนี้ย ชอบที่สุดแล้ว มีคนอื่นไหมคนอื่นๆเทียบ พี่โอก็ว่า เจมส์ดีสุดนะครับเป็นนักแสดงที่ เล่นดีที่สุดแต่ถ้านักร้องที่เล่นดีที่สุดพี่โอชอบนิชคุณนะ <laughs> อันนั้นนั้นในฐานะนักร้องที่มาแสดงไม่ใช่นักแสดงเอ่อไม่ใช่เจาะจงเป็นนักแสดงโดยตรง พี่โอชอบเจมส์มาก และการแสดงของเจมส์มัน มันอินมันได้อารมณ์จริงๆแต่เนื้อเรื่องพี่โอไม่ชอบเลย คือไอ้ผีเนี่ย มันเป็นผีนักศึกษาแพทย์ คนที่เรียนแพทย์เรียนพยาบาลเป็นแพทย์เป็นพยาบาลจะเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีดีงามและคอยช่วยเหลือผู้คนพี่โอก็นึกว่าตอนที่เจมส์เจ็บ แล้วฟื้นขึ้นมาผีตัวเนี้ย จะช่วยรักษาพยาบาลให้หายเป็นปกติ อะไรนี่เจอปุ๊บผีกระชากหัวเฮ้ย ไม่มีหมอหรือพยาบาลคนไหนทำอย่างนั้นแล้วคนเนี้ย คือตายไปโดยที่ยังไม่ทันได้เป็นหมอ เขามีจิตใจของความเป็นหมออยู่แล้ว เขาไม่น่าจะทำร้ายคนอื่น เป็นไปไม่ได้เลยครับแล้วก็ลักษณะ ผีพิกลพิการนี่พี่โอเบื่อมากเลยเบื่อในหนังทุกเรื่อง ผีผีคอ <laughs> ผีแขนหักขาหัก ดูแล้วแบบว่าเป็น ซอมบี้ยังไงก็ไม่รู้ ก็สรุปว่าพี่โอไม่ชอบเรื่องที่สองแต่ชอบการแสดงของเจมส์ให้ได้เจ็ดเต็มสิบครับ ส่วนเรื่องที่สามก็ดูเหมือนจะเป็นนักร้องเอ่อกิจใช่ไหมที่มาแสดงเป็นตัวเอก เรื่องนี้จะตลกก็ไม่ตลก จะน่ากลัวก็ไม่น่ากลัวเอามาปนกันแล้วพี่โอจับจังหวะไม่ถูกเลย มันเป็นเรื่องของผีประจำตึกประจำคณะ เอ่อวิทยาศาสตร์มีผีตะเคียน ผีไม้ตะเคียนที่ป้ายวิทยาศาสตร์มีผีครูลืมยายาหายแล้วตายโดยที่ไม่ได้กินยาตามหายาแล้วก็มีผี นักศึกษาเรียนไม่จบตกตึกตายฆ่าตัวตาย ทั้งสามผีเนี่ยปรากฏตัวในเวลาพร้อมกันและไล่เลี่ยกันโดยที่ไม่มีปฏิสัมพันธ์ใดๆกันเลยเหมือนกับทั้งสามผีนี้อยู่สามภพที่ไม่เห็นกัน แต่ ทั้งสามผีเนี่ย เห็นคน คนเห็นทั้งสามผี เป็นเรื่องแปลก แปลกแล้วแปลกแล้วหนึ่งที่ผีไม่เห็นกันนะครับแต่ก็เป็นไปได้ว่านี่คนนี้อยู่ภพนี้คนนี้อยู่ภพนี้คนนี้อยู่ภพนี้แต่ทั้งสามภพนี้เชื่อมกันต่างคนต่างเป็นสับเซตของโลกของคน อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ แต่ ความตลกในการปรากฏตัวของผี กับความน่ากลัวมันไปกันไม่ได้เลยมันไม่เหมือนเรื่อง เรื่องในห้าแพร่งหรือ สี่แพร่งห้าแพร่งอะไรพวกนี้ ถ้าทำผีตลกเนี่ย ทำเป็นพี่นาค ภาคสามภาคหนึ่งสองสามหรือเป็นหอแต๋วแตกไปซะดีกว่านะครับพี่โอว่า หรือไม่ก็เป็นพี่มากพระโขนง น่าจะสนุกกว่า เดี๋ยวจะรอดูแดงพระโขนงว่าจะสู้เรื่องที่สาม ของเรื่องนี้ได้หรือไม่ เรื่องที่สามนี้พี่โอ มีความรู้สึกเหมือนอ่านการ์ตูนเล่มระบาดสมัย สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้ว เนื้อเรื่องประมาณนั้นนะ อ่านอ่านค่าเวลาให้มันจบๆไปนะครับถ้าคือถ้าคือปวดฉี่ก็ออกมาเรื่องที่สามได้ เรื่องนี้พี่โอให้แค่ห้าคะแนน ก็สนุกที่ดารานักแสดงเล่นดีนะครับ ห้าคะแนนนี้ได้มาจากนักแสดงล้วนๆส่วนบทและความน่ากลัวนี้ไม่ได้เลยก็เลยหักไปหมดเลยก็เฉลี่ยแล้วเก้า เจ็ด ห้าเฉลี่ยทั้งสามเรื่องรวมกันก็ได้เจ็ดเต็มสิบครับ อีกเรื่องนึงที่พี่โออยากพูดก็คือ เรื่องชื่อเรื่อง เทอมสองสยองขวัญ เรื่องแรกนะ เริ่มกิจกรรมเชียร์นักศึกษาเพิ่งจะรู้จักกัน เพิ่งจะเริ่มเชียร์กันเป็นครั้งแรก มันอยู่เทอมหนึ่ง มันไม่ใช่เทอมสอง เรื่องที่สอง กล่าวคำปฏิญาณตน เป็นหมอต้องดูแลคนไข้ไม่ละเมิดสิทธิ์เอ่อ ทั้งของคนไข้ทั้งของตัวเองและผู้อื่นอะไรประมาณนี้ เพิ่งจะเริ่มกล่าวปฏิญาณตน มันก็ไม่ใช่เทอมสอง มันคือเทอมแรก ส่วนเรื่องที่สามจะสอบและอันนี้อาจจะอนุโลมว่าเรื่องที่สองเทอมสองแต่ก็ไม่มีอะไรบ่งบอกว่าเป็นเทอมสองแต่ชื่อหนังมาปรากฏว่าเป็นเทอมสอง พี่โอว่าชื่อหนังมันผิดนะ หรือ จะตั้งใจว่า เทอมสองสยองขวัญเนี่ยเป็นเพราะหนังฉายเดือนมีนาคมซึ่งเป็นเทอมสองของคนดู ไม่ใช่เทอมสองของเรื่อง อ่ะอันนั้นก็ว่าได้นะครับแสดงว่าเรื่องนี้จะไปฉายเทอมหนึ่งไม่ได้เลยถ้าเป็นมีภาคต่อไปก็ต้องเป็นเทอมสองสยองขวัญภาคสองแล้วก็ฉายในช่วงเทอมสองเพราะถ้าเทอมเทอมหนึ่งจะเอาชื่อที่มันสัมผัสคล้องจองกัน เทอมหนึ่งอลึงชึงเทอมหนึ่งทะลึ่งตึงตังอะไรเงี้ยมันมันก็จะไม่เป็นหนังผีนะครับ <laughs> มัน อันนี้ก็ดีละเทอมสองสยองขวัญก็ ใครมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถที่จะมาพูดคุยคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ด้วยคำสุภาพนะครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดทำอะไรให้ใครไม่พอใจพูดจาไม่ถูกหูมีคำดูหมิ่นเกลียดชังบูลลี่เหยียดหยามก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยพบกันในคลิปอื่นๆขอบคุณเสื้อจากเพื่อนกุ้ง และเพื่อนติ๋มผู้ติดต่อประสานงานนะครับของโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนี่ก็มี ไม่รู้เหมือนกันว่ามีเรื่องผีหรือเปล่าในโรงเรียนนะแต่ในมหาวิทยาลัยที่พี่โอเรียนอยู่เนี่ยก็มีเรื่องผีเหมือนกันแล้ววันหลังจะมาเล่าให้ฟังนะครับ พบกันในคลิปอื่นๆขอบคุณครับ สวัสดีครับตกลงไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้เป็นคลิปคุยเรื่องผีหรือคุยเรื่องหนังนะครับ